แล้วเฮ้ยเฮ้ยพีพีแน็กคุณจะเฮ้ยคุณจะห่อแบบนี้ไปยิงไม่ได้นะ นี่ PUBG Mobile อัปเดต การเล่นแบบใหม่แล้วเหรอครับคุณผู้ชมครับ เฮ้ยเกินไปเฮ้ยจะจะโห ว้าว อะไรครับเนี่ยให้ตายเถอะพระเจ้า วิ่งธรรมดาก็ได้มั้งคุณไม่ต้องห่อแบบนี้ก็ได้มั้งเนี่ยโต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  เอายังไงต่อดีฮะ หมอเก้าสิบเก้าครับโดนทางด้านก็ เอช พี ครับน็อกดาวน์ไปสุราครับโดนยิงดาวไปโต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  โอ้งัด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 โอ้โจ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 ไปแล้วครับนี่มันครับการยิงแบบไอรอนแมนแล้วผมจะจะยิงจะโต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  พีพีเน็กซ์ครับโอ้เขาทำได้ยังไงนี่ให้ตายเถอะพระเจ้า แล้วก็จะไปสู้ได้เลยครับ เฮ้ย มาดูคนอื่นเนี่ยขันติ ขันติยังไม่เห็นครับว่ามียอดมนุษย์อยู่ในเกมนี้ เป็น พี พี Next น้อยครับ แล้วก็ยังเป็นนะอาการนี้ยังไม่หายครับคุณผู้ชมครับ ยังเป็นอยู่ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นโปรหรือว่าบั๊กครับตอนนี้ ไปเลยครับ ไปเลยครับประตู โอ้โห โอ้โหโอ้โห เป็นการว่ายแบบฟรีสไตล์ ไปในสู่ความเวิ้งว้าง ยาไม่ปั๊มนะ ไปต่อ เป็นบั๊กครับคนนี้เป็นผู้เล่นที่ผมรู้จักอยู่นะ ไม่ไม่ใช่โปรอยู่แล้วเนี่ยเป็น คนที่ผมรู้จักอยู่แล้วน่าจะเป็นบั๊กครับ อีกฝากฝากหนึ่งเขาก็นัวกันไปฮะ เป็นทางด้านขันติฮะเจอกันมาของทางด้านของ เบิร์ดกับทางด้านของไอยู ขันติ อย่างไงดีครับขันติผีขวาออกมายิงกดใส่ไอยูแล้วสายเข้ามาหลบได้ รีโหลดเสร็จปุ๊บวิ่งน่าจะไปเก็บงานก่อนไหมวิ่งไปเก็บงานก่อนไหมแล้วดับมาจากทางด้านของเบิร์ดยิงกดใส่ทางด้านของขันทีแล้วลากซ้ำไปเกตันดีแรปโยพยายามยิงช่วย คนละตี้กันฮะ แล้วเอ๊ะ พี พี Next ของเราเป็นยังไง ก็ยังยืนยันที่จะไอรอนแมนอยู่ ยืนยันที่จะไอรอนแมนต่อไป ก็จะ จะไปไหนต่อ ฮะ โอ้โถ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 เฮ้ไปยัง กลับสู่สถานะปกติหรือยังอ๋อลงไปแล้ว เติมเงิน PUBG MOBILE เรทราคาถูกต้อง Power Gacha เติมเลยวันนี้ที่ Power Gacha